สวัสดีครับ ผมคิดเมคิดเมจิก วันนี้จะมาเล่นไมยากลทายไพ่ครับ นะครับ ผมให้ดูก่อนครับว่านี่เป็นไพ่ธรรมดา โอเคครับ ไม่มีอะไรนะครับ นะครับ อ่ะผมให้ หยิบให้หนึ่งใบครับ หยิบให้หนึ่งใบครับ หยิบเลยครับ อ่าครับ ตามไหมครับ
เฮ้ย พี่เก่งพี่เก่ง มันเข้าไม่ได้อะพี่
โอเคครับ อ่ะบอกอยู่ไหนครับ ตรงนี้ครับ อ่ะ เชิญลองดูนะครับช้าๆนะครับ ใบนี้นะครับ นะครับ อ่ะผมจะวางตรงกลางนี่ครับ ผมดันเข้าไป ปึ๊บโอเคครับไพ่เลือกอยู่ตรงกลางแน่นอนถูกไหมครับ นะครับ ผมจะสลับไพ่ อ่ะผมจะตัดไพ่ออกนะครับ อ่ะครับ ให้บอกอยู่นะครับ
หยุดครับ
ตรงนี้นะครับ โอเคครับ อ่ะ เปิดดูครับ เปิดดูเลย เป็นไพ่ที่เลือกใช่ไหมครับ
โอ้โหจอร์ด
อ่ะครับ อีกทีนะครับช้าๆครับ อ่ะ ไพ่ที่เลือกอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ ช้าๆครับ อีกทีครับ อ่ะ ให้ครับ ดันไปไหนครับ ดันไพ่ไปไหนครับ ดันไพ่ไปไหนโอเคครับ ไพ่อยู่นี่ครับ เบอร์เจ็ดโมดันมาครับ อ่ะครับ ดันไพ่ไปครับ โอเคครับ นับหนึ่งสองสามสี่ ขึ้นมาหมดแล้วครับ
อ๋อโอเคเมจิก
โอเคครับ ขอบคุณครับ